มาแล้วจ้า วันนี้จะมารีวิวเม็ดฟู่ของพิมรี่พายนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันก่อนพิงสั่งกล่องสุ่มของพิมรี่พายไปนะคะ ได้เม็ดฟู่มาเพียบเลย วันนี้ก็เลยจะมาลองชิมรสชาติให้ทุกคนดูค่ะ และแต่ละสีของเขาก็จะมีสรรพคุณต่างกันค่ะ เดี๋ยววันนี้พิงจะมาบอกสรรพคุณของเขาด้วยนะคะ ในกล่องสุ่มที่สั่งมานะคะ ก็จะมีเม็ดฟู่ทั้งหมด สาม สีค่ะ สรรพคุณของเขาก็จะต่างกันมากๆเลย อันนี้ก็อ้างอิงมาจากคลิปของคุณพิมรี่พายนะคะ อันแรกจะเป็นไลโคปีนนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของสายตาป้องกันตาพร่ามัวค่ะ อันที่สองของเขาก็จะเป็นกลูต้านะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวสวยหน้าใสแล้วก็บำรุงผมช่วยชะลอความแก่ด้วยค่ะ อันสุดท้ายก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ ตัวนี้จะช่วยเรื่องของการอักเสบสิวชะลอความเสื่อมโทรมของใบหน้าค่ะ เดี๋ยวพิงจะลองแกะด้านในให้ดูนะคะ ว่าน้องเป็นเม็ดสีอะไร ด้านในของเขานะคะ อันนี้จะเป็นวิตามินซีเม็ดด้านในจะเป็นสีออกส้มๆค่ะหนึ่งกระปุกจะมีทั้งหมด
ค่ะ
สิบ เม็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้พิงจะมาลองชิมวิตามินซีให้ดูค่ะแรกพิงก็ใส่น้ำลงไปก่อนนะคะ
อันดับ
และจากนั้นใส่เม็ดฟูลงไปตามค่ะ เขาให้ทานได้วันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะใครดูคลิปนี้อยู่แล้วกำลังประสบปัญหาว่าจะกินเม็ดฟูยังไงให้หมดนะคะ
ไหน
พิงเนี่ยสั่งกล่องสุ่มพิมรี่พายเม็ดฟูมาทั้งหมด สาม กล่อง ตอนนี้กำลังหนักใจว่าจะกินยังไงให้หมดค่ะ แต่ข้างกล่องของเขาบอกว่าหมดปี สองพันยี่สิบสี่ พิงคิดว่ายังไงเราก็กินหมดทันค่ะ ก็กินทุกวันเนาะ
เดี๋ยว
มาลองชิมให้ดูนะคะ ครั้งแรกที่ดูดเข้าไปก็คือเปรี้ยวมากค่ะ เพราะว่าพิงใส่น้ำน้อยเกินไปค่ะ แต่พอกินไปเรื่อยๆก็คืออร่อยเฉยเลยค่ะรสชาติกินง่ายไม่ต้องฝืนค่ะ
รส